สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกันในช่องภัทราพากินพาเที่ยว Channel เหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราจะพามาแกงปลากดใส่ใส่หน่อไม้ดองค่ะ ใส่หน่อไม้ส้มค่ะ แกงปลากดค่ะ เดี๋ยวรอให้น้ำมันเดือดก่อนนะคะ ใส่เครื่องแกงลงไปค่ะ อันพริกนะคะ ตะไคร้ แล้วก็หัวหอมแดงค่ะ มีข่าก็ใส่ข่าไปนะไคร้ค่ะ ใบมะกรูดค่ะ เครื่องปรุงก็ขาดไม่ได้เลยค่ะ ปลาร้า น้อยใส่เครื่องปรุงผงชูรสค่ะ ผงปรุงรสค่ะ รสดี ตามด้วยน้ำปลาค่ะ บ่ฟิกสูตรนะคะ ใส่เบิ่งซิมมันแซ่บก็เอาเลยค่ะ สูตรคือความอร่อยค่ะ สูตรก็คือความแซ่บ <laughs> ไม่ฟิกสูตร เดี๋ยวรอให้น้ำมันเดือดก่อนเนาะค่ะ ถึงเอาปลาลงค่ะ โอ้ยลืมค่ะ ใส่มะขามเปียกน้ำนิดนึง บ่ต้องใส่หลายเด้อค่ะ เพราะว่าเขามีหน่อไม้ดองน้ำ ใส่หน่อไม้ส้มน้ำ ใส่จักหน่อยค่ะมะขามเปียกน้ำใกล้เดือดแล้ว หอมแดงซอยค่ะ ก็ต้องซอยอันละเอียดด้วยค่ะ เอาไว้ถ้าสด มาค่ะ พอน้ำเดือดก็เอาปลาลงไปเลยค่ะ ให้มันฟดแห้งๆแล้วก็จะเอาปลาลง เพื่อลดอันปลามันจั่งบ่คาวค่ะ ใส่แล้วก็ทิ้งไว้เลย นะคะ พอมันฝดเนาะค่ะ กะปลาสุกแล้วก็ใส่หน่อไม้ส้มลงไปเลยค่ะ หน่อไม้ดองค่ะ ขาวงามค่ะหน่อไม้ก็ได้ หอมค่ะ ปลากดค่ะ ชิมเบิ่งก่อนค่ะ มันหอมแต่เป็นตาแซ่บเหรอคะ บ่อยากนัวปานใดค่ะ ใส่ปลาร้าอีกจักหน่อย ปลานังค่ะพี่น้อง แกงปลานังใส่หน่อไม้ส้ม ได้การค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ใส่ผักลงไปเลย ผักกะต้นหอมผักชีเนาะค่ะ อันผักหอมเป๊ที่ใบเลื่อยแล้วก็ ใบแมงลักค่ะ ใส่แล้วก็ปิดแก๊สเลยค่ะ โอ้ยหอมค่ะพี่น้อง หอมทะลุจอค่ะ ปิดแก๊สเลยค่ะ มาค่ะไปกินน้ำกันค่ะ มาค่ะพี่น้อง สุกใหม่ๆ เข้าค่ะ โอ้ยแกงหน่อไม้ส้ม ใส่ปลากดค่ะ หน่อไม้ส้ม หอมปลา แซ่บค่ะ ปลาก็หวานหวาน กำลังร้อนๆค่ะ กินความร้อนค่ะ ก่อนความเมา ว้าว เบิดยอดอยู่ที่นั่นค่ะ มาค่ะพี่น้องกินน้ำกันค่ะ แกงปลากดใส่หน่อไม้ส้ม อย่าลืมนะค่ะฝากเพจ ภัทราพากินพาเที่ยว Channel เนาะค่ะ ฝากมาเป็นกำลังใจให้กัน ฝากหน่อยด้วยค่ะ มาค่ะบ่ว่าหลายยายห่าง แซ่บค่ะมื้อนี้ อืม สดน้ำร้อนค่ะ ปลามันสดค่ะ เนื้อมันก็เลยหวาน อืม สุดนอนค่ะ พี่น้องทางบ้านกับอากาศหนาวเนาะค่ะช่วงนี้ ฝากรักษาสุขภาพนั้นด้วยค่ะ มันออกกำลังกายค่ะตอนเช้า เฮ็ดให้ร่างกายอบอุ่นค่ะ แก้หนาว สดร้อนๆค่ะ แกงหน่อไม้ส้ม ใส่ปลากด เอาเป็นว่าคลิปนี้เนาะค่ะ แกงหน่อไม้ส้มใส่ปลากดค่ะแกงปลากดใส่หน่อไม้ส้ม สดน้ำมันฮ้อนน้ำกัน ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ